สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเปลี่ยนกระถางต้นยางของเรานะคะ นี่เลย ต้นยางอินเดียค่ะ เป็นแบบใบด่างนะคะ นี่กระถางเล็กนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนให้เป็นกระถางใบใหญ่ค่ะ นี่เลยค่ะ กระถางใบนี้เราใช้เป็น สิบสอง นิ้วนะคะ เพราะว่าต้นยางอินเดียเนี่ยจะมีรากที่ยาวแล้วก็เยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นรากเขานะคะ อันนี้จะเป็นต้นที่สมบูรณ์นะคะ รากก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จะห้อยต่องแต่งแบบนี้นะคะ ตามลำต้นนะคะ ลักษณะนี้จะเป็นเหมือนต้นไทรค่ะ จะเป็นเหมือนต้นไทรทั่วๆไปเลย คือรากเขาจะห้อยต่องแต่งมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุปลูกกันค่ะ วัสดุปลูกของเราก็จะมีทรายค่ะเพื่อนๆ ทรายที่ทำก่อสร้างเนี่ยค่ะ แล้วก็กากมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็จะเป็นดินร่วนค่ะ สามอย่างแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะคะ เพราะว่าจะทำให้ดินร่วนนะคะ แล้วก็ดินจะโปร่งระบายน้ำได้ดีค่ะ เนื่องจากว่ารากเขาเนี่ยจะเยอะ รากของเขาก็จะได้ไม่เน่านะคะ ทีนี้เราก็มาผสมกันก่อนเลยค่ะ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใส่มะพร้าวสับลงไปเลยค่ะ เอาดินใส่ค่ะ แล้วก็เอาปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยบำรุงใบนะคะ อันนี้นะคะ ปุ๋ยบำรุงใบ โรยรอบๆค่ะ ไม่ต้องโรยเยอะนะคะ เอาต้นออกจากกระถางเก่านะคะ ใส่ไปได้เลยค่ะ จะเห็นว่าพอดีนะคะ เพื่อนๆ ดินเก่าเขาจะพอดีกับกระถางของเรานะคะ ใส่ดินลงไปเลยค่ะ นี่ก็โรยหน้าสักนิดนึงค่ะ ปุ๋ยนะคะ บำรุงใบโรยหน้าสักนิดนึงนะคะ กระถางพอดีเลยนะคะเพื่อนๆสิบสองนิ้วนะคะใช้กระถางสิบสองนิ้ว หลังจากนี้ก็รดน้ำค่ะ ก็เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็นำไปรดน้ำพอชุ่มค่ะ อย่ารดจนแฉะนะคะไม่งั้นรากเขาจะเน่านะคะส่วนวิธีการดูแลก็ง่ายๆค่ะวางไว้ในที่ร่มหรือว่าแสงแดดรำไรนะคะ ถ้าแดดแรงไปใบเขาจะไหม้นะคะทำให้ต้นโทรมแล้วก็ตายไปนะคะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือให้ใช้ฟองน้ำค่ะหรือผ้าก็ชุบน้ำหมาดๆแล้วก็เช็ดอย่างนี้ค่ะ อันนี้จะช่วยทำให้ใบเขาสวยแล้วก็ ใบมีความชื้นได้ดีใบจะได้ไม่แห้งนะคะ เช็ดไปเลยค่ะ ค่อยๆเช็ดนะคะ ขยันเช็ดหน่อยนะคะเพราะว่าจะเป็นผลดีกับต้นยางอินเดียของเรานะคะ ก็เช็ดเสร็จแล้วนะคะจะเห็นว่าใบเงาเลยนะคะ
วันนี้ก็เอาดินปลูกแล้วก็วิธีการดูแลรักษาต้นยางอินเดียด่างมาให้เพื่อนๆดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ